พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกันสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉานมีมากกว่าอันนี้อันที่หนึ่ง พระองค์บอกอีกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า นี่ครั้งที่สอง ครั้งที่สามพระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกันสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วจะกลับมาเกิดในพวกเทวดามีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉาน ปิติวิสัยมีมากกว่าเทวดาก็เหมือนกันนะ เทวดาทั้งหมดที่ตายแล้ว หลังจากตายแล้วเทวดากลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกเท่ากับเศษดินปลายเล็บกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เท่ากับเศษดินปลายเล็บเทวดาที่เหลือทั้งหมดไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย